ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย กาแฟปรุงสำเร็จ
Welcome back.
เอ็ม คอฟฟี่โกลด์
ครับพี่น้องครับผ่านกันไปในส่วนของช่วงถึงคืนถึงกีมินแล้วก็บทเพลงจากศิลปินลูกหลานชาวใต้นะครับที่สร้างสรรค์ผลงานกันด้วยตัวเองไม่มีเงินจากตลาดหลักทรัพย์ไม่มีเงินจากกลุ่มทุนจากนายทุนแต่ว่าเก็บหอมรอมริบทำงานตามความมุ่งมั่นตั้งใจตามความฝันของตัวเองสร้างฝันของตัวเอง เดินด้วยตัวเองนะครับแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้พิสูจน์ว่าถึงแม้ว่าหมู่เราจะทำงานกันด้วยตัวเอง ผลงานที่พยายามสร้างสรรค์กันด้วยหัวใจที่เป็นทองคำของจิตวิญญาณแห่งความเป็นศิลปินของลูกหลานชาวใต้พอที่จะเป็นเครื่องมือทางบันเทิงให้กับหัวใจของพี่น้องได้หรือไม่เป็นบทพิสูจน์จากการความมุ่งจากความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วเราก็ทำงานกันเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เลือกเอาไว้ชายเป็นสมบัติบันเทิงนะครับในยามที่พี่น้องเหน็ดเหนื่อยจากภารกิจหน้าที่การงานได้นั่งฟังเพลงจากกลุ่มศิลปินลูกหลานชาวใต้นะครับแค่นั้นถือว่าหมู่เราก็มีความสุขแล้วนะครับที่พี่น้องให้ความไว้วางใจในการทำหน้าที่สร้างสรรค์ความสุขให้กับหัวใจของพี่น้องแต่สำหรับที่ Globe Channel TV แห่งนี้ใต้ต้นตอก็ยังคงขับเคลื่อนทำหน้าที่ให้กับหัวใจของพี่น้องนะครับปลดเปลื้องพันธนาการแล้วคอยทำหน้าที่ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้ชายรายการใต้ต้นตอเป็นรังอุ่นของหัวใจสำหรับคนใต้พลัดถิ่นคนใต้ไกลบ้านคนไทยที่ต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนไปทำมาหากินนะครับจากพื้นที่ที่เป็นบ้านล้อมของวิถีชีวิตตัวเองต้องไปทำมาหากินต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล จากบ้านล้อมแห่งวิถีชีวิตตัวเองแน่นอนที่สุดครับพี่น้องครับบรรยากาศของความคิดถึงต่อห่วงคำนึงถึงถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองมันยอมจะเกิดขึ้นภายใต้ดวงใจดวงน้อยๆอย่างแน่นอนแต่พันพฤกก็แล้วแต่พี่น้องครับในเรือเมื่อถึงเวลาสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มพี่น้องมีรายการใต้ต้นตอที่คอยเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปกับความห่างเหินต่อถิ่นฐานบ้านเกิดของพี่น้องเองผมนาล่วงราเชนกิ่งทองของน้องผีมากันที่นี่ในทุกๆวันไอ้ยะลังกา <laughs> อะไรครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับติดต่อกลับมาผมได้สามช่องทางในการที่จะให้พี่น้องได้ติดต่อกลับมาผมสามช่องทางช่องทางแรกจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ช่องทางที่สองจะเป็นอีเมลช่องทางที่สามจะเป็นแควกแควกบุ๊กกับนี่แหละครับพี่น้องครับสามช่องทางกับเครื่องมือของการสื่อสารในโลกยุคปัจจุบันที่เขาเรียกว่าโลกยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่ายุคไอทีนะครับติดต่อกลับมาได้เลยสามช่องทางห้าผมโดยตรงนะครับ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลหรือว่า Facebook เอสมาเป็นเพื่อนได้กันแล้ว เราจะทำช่องว่างของหัวใจให้แคบลงโดยวิธีของความเป็นพี่น้องพ้องเผือนนะครับจะสร้างสรรค์พูดจากันในสิ่งที่เป็นสาระในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้กับตัวเองและสังคม คนรอบข้างนะครับนี่คือสิ่งที่อยู่บนความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นปณิธานของผมตั้งแต่เดินทาง จากภาคใต้ในถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองเดินทางเข้ามาในเมืองหลวงที่เรียกว่ากรุงเทพมหานครมหานครของประเทศไทยนะครับผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาส ได้ทำหน้าที่อยู่ในสื่อจะข้อนำองค์คาพยพทั้งหมด ในจิตวิญญาณของความเป็นชาติพันธุ์ของตัวเองเผยแผ่นะครับตามกำลังความสามารถที่ตัวเองมีอยู่และวันนี้ โอกาสนั้นมาถึงแล้วพี่น้องครับตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมาหลายปีผมได้ทำหน้าที่ตรงนี้และก็ยังคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำหน้าที่เดินหน้าต่อไปในการสร้างสรรค์ สิ่งนี้นะครับ เพื่อเผยแผ่อัตลักษณ์ในองค์คาพยพทั้งหมดแห่งความเป็นชาติพันธุ์ของหมู่เราชาวใต้หัวใจทองคำที่มีความรักความผูกพันต่อถิ่นฐานบ้านเกิดเมื่อลูกตอที่มันอยู่ในมุงเดียวกันนะครับบริษัท พี ไฟ Network ไม่ใช่มีแต่ Globe Channel TV ไม่ใช่มีแต่รายการใต้ต้นตอสำหรับ Globe Channel มีรายการคาราคาลุยเม็ดที่จะให้พี่น้องได้ดูแล ความสุขให้กับพวงหัวใจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนกันเลยแต่ข้อมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ามาแลกันได้เลยนะครับแล้วยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆจาก พี ไฟ Network ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงผมบอกเลยว่าหัวใจที่สมบูรณ์จะต้องอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง ถ้าร่างกายเจ็บออดออดแอดหัวใจสมบูรณ์มันพื้นมันก็ไม่มีความสุข หัวใจที่สมบูรณ์อยู่ในสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว รับรองว่า ความเป็นมนุษย์ของเราสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ ผู้โชคดีที่ส่งข้อความมารวมรายการใต้ต้นตอมาบอกว่าฝนตกปรอยๆภาษากลางนั้นภาษาใต้คนตกแซกแซกคนตกซอกแซกนะพี่น้องครับคนตกแซกแซก คนตกแซกแซก ขี้เล็กออกดอกแดงคลอง <laughs> นะครับพี่น้องครับได้แล้วแกมาเลี้ยงเนี้ยได้รับ เอ็ม เอ็กซ์ ไปหนึ่งกลอง เอ็ม เอ็กซ์ คืออาหารเสริมนกเข้าที่สกัดมาจากรากปลาไหลเผือกใหญ่ นะครับที่จะทำให้นกเขาเล็กกลายเป็นนกเขาใหญ่นกเขาใหญ่กลายเป็นนกเขาแข้งนกเขาแข้งกลายเป็นนกเขาทนเพราะฉะนั้นไม้เล็กนี้ได้ เอ็ม เอ็กซ์ ไปหนึ่งกลองนะครับก่อนจากลากันวันนี้ เดี๋ยวผมมีให้พี่น้องได้แหล่นั่งลุงกันหลังจากได้แหล่ทอล์กโชว์นั่งลุงกันแบบเป็นการสาธิตกันไปแล้วทีนี้มาแหล่นั่งตะลุงที่เป็นรูปแบบของกระบวนการแสดงศิลปะการแสดงแบบแท้จริงกันเลยทีเดียวนะครับกับศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนั่งตะลุงนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คุณปูจุเหลี่ยมกิ่งทองกับเรื่องศึกไส้เลือดวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วที่จะเปิดให้พี่น้องได้แหลกกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วหลังจากนั้นบทเพลงสี่บทเพลงนะครับบทเพลงแรกก็จะเป็นบทเพลงนิรันดร์รักพรมเรียงถึงแต่งโดยคุณปูจุเหลี่ยมกิ่งทองโรงรองโดยนายนั่งเลือสิ้นกิ่งทองบทเพลงที่สองรักคนเลวนั้นกินไล่บทเพลงที่สามไม่มีที่ลงสว่าบทเพลงที่สี่ปิดเบรกสำหรับวันนี้ไม่เชื่อใครที่ข้าปรางแก้วและผมก็ต้องกราบลาพี่น้องไปก่อนพบกันแล้วต่อเช้าทุกๆวันสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มใต้ต้นตอบันเทิงสาระและวัฒนธรรมที่ Globe Channel TV นะครับวันนี้สวัสดีครับผม
แล้วพอรายเหตุผลไม่เหมือนคนที่มีศาสนาพอหมอแล้วขึ้นมา ดูใจตาหุ่นนั้น อันความจริงพอไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นชอบมาแล้วต้องนีรักเลยแม่นะ แต่เป็นตุกนักหน้าการเรื่องไปห้าผู้ จะได้ดีหรือได้ชั่วประการไหน การเรื่องมานู่นนั่นโน่แล้วไม่พอใจ จะต้องไปหามนุษย์ซึ่งแม้เป็นปุถุชน เอามนุษย์ใจดีที่มีธรรมะไม่เกกามารวมอยู่ในสิ่งอ่อน รีบประตับแหลกกับกองข้องหน้ามนมองเห็นคนรับใจอยู่ไกลใหญ่ โอ้พี่ซีนวลน้องจะชวน นะเพีย ไปไหนล่ะกะ เออ เอ็ดเอ็ดได้ที่อาพระธิดามีพระปักษามอง
สินวลคะ พ่อของฉัน จอมยักษ์กเวนราช
อันไหน
ยกฉันให้แต่งงานกับยักษ์หนุ่มผู้หนึ่งชื่อไอ้ควาแลบแล้วก็ยังอีกสิบห้าวันจะให้ฉันแต่งงาน
เล็บเล็บปันปลื้อละกะ
ฉันไม่เอา
ใจไม่เอาละกะ
โอ้ เมืองนี้มันเป็นเมืองที่ไม่มีศาสนาอยู่แล้วพี่ เมืองไม่มีศาสนาก็คือเมืองที่ไม่มีเหตุผลใช่ไหม
กะ
ทีนี้ถ้าว่าเอา พวกพาลเกเรมา ปลูกขวังเป็นพืชเป็นพันธุ์กันต่อไป ลูกของฉันก็ต้องกลับเป็นเป็น สันดานพาลหลานของฉันก็ต้องพาลเพราะงั้นเมื่อไรล่ะความเจริญในเมืองศิลลับนี้จะมีขึ้นสักทีตราบใดที่ไม่มีความจริงใจตราบใดที่ไม่มีธรรมะความเจริญอย่าไปหาเลยว่ามันจะมี มันดีอยู่แต่ผู้มีอำนาจเท่านั้นส่วนผู้ด้อยอำนาจเป็นทุกข์ไปจนตลอดวันตาย
แล้วแบบไหนล่ะกะ ทำปลื้อแล้วล่ะกะ
ท่านพ่อบังคับให้ฉันไปหาผัว เอาตามความพอใจให้ได้ภายในสิบวัน ถ้าไม่ได้ภายในสิบวันกลับมาท่านจะประหารชีวิต
แม่พอกับลูกแกทำลง
อุ้ยยักษ์เขาทำทั้งนั้นล่ะเขาไม่มีคำว่าเมตตาเขาไปรู้อยู่ดีว่าเมืองนี้ไม่มีธรรมะและไม่เมืองนี้ไม่มีไม่มีสัจธรรม
กะ
แต่ฉันเป็นทุกข์ว่า ไปหาผัวนี่หายากไหม
แม่ เรื่องอาพูดเลยกะ
คะ
แม่เอ้ย เราช่วยช่วยอามาปนี้แล้วก็เออ ซ่อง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 ที่กลั้นใจนี่ก็ได้เหม็นชาติ
ฮะ
ได้เหม็นชาติเมื่อเราเป็นผู้ยิ่งสวยงามครับออกชื่อไปคิดลั่งเคยเคยแกที่ไม่เอาเราเป็นผู้เป็นเมียรับรองได้แป๊บเดียวได้เลยนะ
ได้เลย
อันนี้ เอาไปห้านอกวัง
เอาไปหานอกราชวังก็ได้แต่พวกยักษ์ทั้งนั้นแต่ฉันต้องการได้มนุษย์ค่ะ
อ๋อ ต้องการได้มนุษย์ก็ต้องเดินทางไกลสักนิดค่ะ
ค่ะ
ออกออกออกไปแลข้างนอกก่อนมาที่มนุษย์มาปาปนยังมั้ง <coughs> แล้วเตรียมกายควายปีสีนวลนอง โอกาสคลองเลยจากวังดังประสงค์ เมื่อพอบังคับสิบวัน แล้วยังมั่นคงและนาจอมยง จากพารา แล้วเดินเดี๋ยวซื้อป้าแขว วันตีหนึ่งแล้วเริ่มตัดก้าวแล้วเริ่มก้าวบานป่า เห็นน้ำลายน้ำหน้าที่เจ้าชนนาเฉย บ้านเล็กที่เศร้า ข้าวไป ไม่เห็นใคร ที่จอบใจสักราย กับขนุ่มส่วนยาก นางก็มาจอง มายืนมองก็ไม่มีความหมาย แถวบ้านนาคนแลวัวแลควายแต่ห้าชอบใจไหม แล้วว่าใจตีแห้งเดย อย่างอีกสามวันปีเต้าข้องนองตัดสินใจบุกจอง แถวดงเยย เหมือนเทปบเบื้องบนต้นบันดาล มักคาเลยไปเจอทรงชัยผู้ชรา ไม่เออในอารัน ลงทรงชัยผู้ชรา เอ้ย พระองค์ท่านเดชสิงห์ ทรงหลงทาง อดอาหารกันหลายวัน หมดพระกำลังวังชา นอนอยู่ใต้ร่มไม้ ว่าเป็นวันที่แปด ยายเออเธอมาประสบ
โอ้ย เขามาป่วยอยู่ในป่าไม่ทราบว่าใครพี่
เออ
อ๋อ อ๋อ วันนี้เป็นวันที่แปดของการที่พ่อให้เรามานะ ในบ้านในเมืองไม่เจอใครเลยเข้าในป่าในดงก็ไม่เจอใครวันนี้มาเจอ สงสัยจะเป็นราชาผู้มีอายุ
มีอายุกะกัมพูชานะกะเออ
ฮะใช่
ไอเรื่องอายุไม่สำคัญกะ
ค่ะ อายุเขาสักเท่าไหร่
อายุกะห้าหกสิบกะ
ห้าหกสิบนะเขาสามารถจะเป็นสามีของเราได้ไหม
<laughs> ผัวเขาทำใจเกิดมากี่สิบปียังคบได้เป็นนะกะเออ
ค่ะอ๋อ ถวายบังคมพระองค์ท่าน
อ๋อ แม่น้องนะเออเออ สาวน้อย แม่ อยากกาอยากน้ำนั่งไม่ติดแล้ว พอเห็นโมยังยังอย่างชั่วสักนิด สาวน้อยนี่มีนามมาอย่างไร
ค่ะและมีนามว่า หญิงบุษบาค่ะ
บุษบาเหรอ
ใช่
มาอย่างไร
มาจากเมืองสินลับค่ะ
เมืองที่รับ
ค่ะ
เป็นประชาชนหรือเป็นลูกเศรษฐี
เป็นธิดาของเจ้าจอมยักษ์กเวนราชค่ะเป็นเจ้าเมืองสินลับค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมเนี่ยนางเป็นมนุษย์ล่ะ
ก็ไม่ทราบค่ะสงสัยดิฉันจะมีผลบุญสร้างมาค่ะ
อ๋อแล้วมาทำไมล่ะ
อ่าค่ะให้ให้พี่สาวก็เล่าให้ฟังเถอะค่ะ
เอออ่ะน้องยิ่งมุตบาคือว่าท่านโพกวินราชแกยกให้แต่งงานกับยักษ์ซึ่งน้องยิ่งไม่เอาท่านโพมีความโกรธมากซึ่งก็บังคับให้มาแฟนหรือมาผู้เอาตามความพอใจภายในสิบวันถ้าไม่ได้ท่านจะประหารชีวิตอ๋อ แล้วได้หรือยังล่ะ ยังไม่ได้ค่ะอ๋อ เออ ช่วยเลือกก็ได้ไหมฮะ เราไปช่วยอยากให้เขาตายได้ไหมไม่รู้เขาเอาหรือไม่ล่ะ ถ้าสมมติว่าเขาเอาเขาเอานะกูเอาอย่างคำ <laughs> ผมก็เอาครับ ทางไก่เอ๊ะแบบนี้แล้วเด็กเราเอาผมเอาเออ อ่าแล้ว จะจะมา ขอร้องอะไรท่านช่วยเหลือบ้างล่ะ
พี่ช่วยบอกด้วยว่าฉันขอร้องให้พระองค์ไปเป็นพระสวามี
เออเออความจริงน้องยิ่งก็ไปพูดเองก็เขาตกลง
ฉันละอายค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องละอายกะซึ่งในนี้ก็เราเดียวเขาเลยกะ
พี่พูดดีกว่าค่ะ
พระองค์พระองค์ท่านมีพระนามมาอย่างเลยอ๋อเดชสิงห์ เดชสิงห์แห่งเมืองคงคาวดี
อ๋อ
เร็วๆเสด็จมาเสด็จมาล่าสัตว์ในกลางป่าฉันดูไหมฉันมาเดือนเศษแล้วนี่ฮะหลงป่าไม่สามารถจะกลับเมืองได้ล่ะเดือนเศษฉันก็ต้องมาอดอยากอยู่ในกลางดงนะกินแต่พวก เผือกมันก็ไม่ค่อยจะอยู่ได้แล้วมันจะตายอยู่รอมโรแล้วแม่พระองค์อย่าเพิ่งตายค่ะทำไมคือน้องยิ่งบุษบาจะนำพาท่านไปเป็นพระสวามีในเมืองสิ้นลับเออ ไม่เป็นไรฉัน อ๋อถ้าไม่ได้ไปวันนี้พ่อจะฆ่าใช่ไหมใช่โอ้ยฉันไปช่วยฉันไม่ช่วยฮะเราถือว่าช่วยงานช่วยงานกันเราจบทำกันเออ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  เอาเอา มาที่จ้ะมา ไปแต่น้อง ยังไงค่ายนะ ก็มาหันมาแล พี่สาว พวกแก่แก่แต่จำเป็นเห็นต้องยอม อายุยี่สิบกว่าแล้วกลับมาสิบเลือ ดูนั่งดูเนื้อก็ยังน่าทนอม เด็กสาวบุตรบาเธอก็มานั่งยอมเนื้ออ้อมอ้อมยอมเนื้อยอมตัว ท่านผู้ใจรามารูปหน้ารูปหลัง ไม่รอจังอย่าได้ละอายผัว ป้าพี่ไปเถิดน้องไม่ต้องว่ากลัวจะช่วยตัวให้น้องรอดปลอดภัย ราณีคนเก่าเสด็จพี่มีหรือ เชื่อคุยมือว่ามันไม่มาทำเลย ข้าเชิญท่านไปสู่ยังกรุงไกล จอมชาญชัย คงอภัยให้พี่ ซึ่งอยากดูได้นะปิยาไม่เลย จะทำลายลูกเคยนะที่มีสักทีจ้ะ จุงก่อนองค์นะพระวงศ์จักรี บุตรบาเทวีนำพามาไว้
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวผสมน้ำมันปลา
Welcome back.
โอเมก้า
Y'all already know what it is.